แค่เพียงวันเวลาที่ห่างไกล โอบประคองเราไว้ไม่ห่างกัน ทุกๆรอยสัมผัส ฝังเป็นรอยอดีต จะเนิ่นนานใจฉันยังคงเหมือนเดิม ให้จดจำคุณค่าเอกลักษณ์ไทย
คุณค่าของความเป็นไทยคือรากฐานของความเป็นเรา สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบริการวิชาการแก่สังคม ของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช กับชุดรายการลักไทยกับผมกันจัญญาวุฒิวันและ
ผมไลโอนันท์ธนันภพสกุลครับ
เราสองคนจะพาคุณผู้ชมเดินทางผ่านประตูแห่งกาลเวลา ไปเรียนรู้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญา เพื่อเราทุกคนได้เห็นความสำคัญของชนชาติไทยกันครับ
แล้วในช่วงแรกเราจะไปเรียนรู้กันเรื่องอะไรกันดีครับ
วันนี้ผมจะพาเลโอและคุณผู้ชมนะครับไปเรียนรู้เรื่องราวการปักผ้าไทยครับที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาตั้งแต่โบราณกาลเลย จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันในช่วง
เก็บมาเล่าครับ
ท่ามกลางความหลากหลายทางวัฒนธรรมของประเทศไทย ผ้าปักโบราณนับเป็นหนึ่งในงานศิลปะที่ทรงคุณค่า สะท้อนให้เห็นถึงภูมิปัญญา ความเชื่อ และวิถีชีวิตของบรรพบุรุษไทยมาอย่างยาวนาน การปักผ้าในประเทศไทยมีประวัติศาสตร์ย้อนไปได้ถึงสมัยอยุธยา ราวพุทธศตวรรษที่ 20 ถึง 24 ในยุคนั้นงานปักส่วนใหญ่มักพบในราชสำนักและวัดวาอาราม ใช้สำหรับตกแต่งเครื่องแต่งกายของชนชั้นสูง พระพุทธรูป และเครื่องใช้ในพิธีกรรมทางศาสนา ลวดลายบนผืนผ้าปักโบราณของไทยมีความหลากหลายและแฝงไปด้วยความหมาย ลายดอกไม้และพันธุ์พฤกษาสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ ลายสัตว์ในตำนานอย่างครุฑและนาคแสดงถึงความเชื่อทางศาสนา ส่วนลายเลขาคณิตมักสื่อถึงจักรวาลและโครงสร้างของโลก วัสดุที่ใช้ในงานปักโบราณมีตั้งแต่ไหมธรรมชาติ ด้ายทอง ไปจนถึงวัสดุที่มีค่าอย่างไข่มุกและเพชรพลอย สะท้อนให้เห็นถึงฐานะและบารมีของเจ้าของ การปักผ้าเพื่อเพิ่มความงดงามให้แก่ผืนผ้า สามารถแบ่งออกได้เป็น2ประเภทดังนี้ 1. ผ้าปักไหม เป็นการปักผ้าตกแต่งเป็นลวดลายด้วยไหมสีต่างๆ 2. ผ้าปักดิ้น เป็นการปักผ้าที่ใช้วัสดุที่ทำมาจากโลหะมีค่า รูปทรงต่างๆ เป็นวัสดุหลักในการปัก โลหะที่มีค่าเหล่านี้มีหลากหลายรูปแบบ และมีชื่อเรียกว่า ดิ้น คือโลหะที่ดึงเป็นเส้น แล้วนำมาขดเป็นรูปวงกลม มีรูปร่างเหมือนลวดสปริง มีหลากหลายชนิด เช่น ดิ้นมัน ดิ้นด้าน ดิ้นโปร่ง แล่ง คือโลหะที่รีดเป็นเส้นแบน ดุจเดียวกับเส้นตอกสำหรับสานเครื่องจักสาน เลื่อม เกิดจากการนำเส้นโลหะที่ตัดให้ได้ความยาวตามต้องการ แล้วตีให้เป็นรูปวงกลมแบน หรือนูน เหมือนฝาชี หรือรูปร่างเป็นดาวหลายๆแฉก ไหมทองคือโลหะที่รีดเป็นเส้นขนาดเล็ก แล้วนำมาปั่นควบกับเส้นไหมหรือด้าย เทคนิคการปักมีหลากหลาย ทั้งการปักทึบ ปักโปร่ง และปักนูน แต่ละแบบต้องใช้ความชำนาญและความอดทนสูง ในแต่ละภูมิภาคของไทย ผ้าปักก็มีเอกลักษณ์แตกต่างกันออกไป ภาคเหนือเน้นลายพันธุ์พฤกษาและสัตว์ป่าหิมพานต์ ภาคอีสานโดดเด่นด้วยลวดลายเลขาคณิตและสีสันสดใส ภาคใต้มีอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมมาลายูและอินเดีย ส่วนภาคกลางได้รับอิทธิพลจากราชสำนักอย่างเช่น ฉลองพระองค์ทรงสะพัก พระสนับเพลา จึงมีความประณีตสูง ปัจจุบันแม้ว่าการปักผ้าแบบโบราณจะไม่แพร่หลายเหมือนในอดีต แต่ก็ยังคงมีการสืบทอดและอนุรักษ์ไว้ในหลายชุมชน มีการจัดตั้งกลุ่มปักผ้าเพื่อสร้างรายได้และส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ผ้าปักโบราณของไทยจึงไม่ได้เพียงแต่เป็นงานศิลปะที่งดงาม แต่ยังเป็นการบันทึกเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่มีชีวิต สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อค่านิยมและภูมิปัญญาของคนไทยในอดีต การอนุรักษ์และสืบสานศิลปะการปักผ้าโบราณ จึงเป็นการรักษามรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าของชาติไทยให้คงอยู่สืบไป
โอ้กว่าจะมาเป็นแต่ละลายนี่ไม่ได้ง่ายแล้วก็ท้าทายมากเลยนะครับอาจารย์
ใช่ครับ แต่หนทางไกลนับหมื่นลี้เริ่มต้นได้ก้าวแรกครับ การสอนปักผ้าก็เช่นเดียวกันครับ เราจะเริ่มจากลายง่ายๆก่อน ในช่วงสืบสานต่อยอดในวันนี้ ผมเลยจะพาคุณผู้ชมไปเริ่มต้นเรียนรู้กับวิธีการปักผ้าอย่างง่ายกันครับ งานปักผ้าครับถือเป็นศิลปะที่ต้องอาศัยความพิถีพิถัน ความปราณีตและความคิดสร้างสรรค์เป็นอย่างมากครับ วันนี้ผมได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์สิริวัฒน์ทินปัญญาครับครูศิลป์ของแผ่นดินสาขาประเภทเครื่องทอครับที่จะมาให้ความรู้กับเราในเรื่องศิลปะการปักผ้ากันครับ สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
วิวัฒนาการของลวดลายล่ะครับตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนี้เปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างครับ
ผม ต้องบอกว่าเป็นคนแรกที่เอาศิลปะล้านนาเนี่ยมาประยุกต์ให้เป็นลายปักของผมนะฮะ
ครับผม
นี่เป็นลายแรกที่ผมคิดค้นขึ้นมา จากลายล้านนาโบราณนะฮะแล้วก็มาปรับ ให้ปักได้นะฮะ ลายนี้ผมตั้งชื่อว่าลายบัวสวรรค์ ฮะนะครับ นี่แรกๆเลยฮะที่คนที่ ปักแรกๆเนี่ยจะต้องปักลายพวกนี้ครับเพราะว่ามันง่ายกว่าอันนี้บัวทิพย์ ก็จะต่างไปนิด้นึงนะครับอันนี้บัวทิพย์ครับ
โอ
พอหลังจากที่ผมออกแบบลายพวกนี้ปั๊บนี่นะฮะมันก็ได้อีกอันหนึ่งก็คือ ผมไม่รู้จะพูดว่าไงตอนแรกเนี่ยก็คือจะทำลายกระหนก
ครับผม
แต่มันกลายเป็นกระหนกแบบล้านนาเพราะว่าถ้าคุณเห็นตามไอ้ ซุ้มตามหน้าบันเนี่ย ของล้านนาเนี่ยจะประมาณนี้นะไม่เหมือนกับทางภาคกลางที่เป็นลายกระหนก
สวยมาก
นะ มันก็จะกลายเป็นว่าลายเนี่ยก็จะเป็นเอกลักษณ์ของล้านนาที่ผมเรียกว่าลายกระหนก นะครับ
อืม
ในที่นี้มีอีกอันหนึ่ง อันนี้ผมได้แรงบันดาลใจมาจากมณฑปของวัดพระแก้วดอนเต้า
ครับผม
ผมตั้งชื่อว่าลายช่อ นะ
ครับผม
คือไปดูที่เสามณฑปที่วัดพระแก้วดอนเต้าเนี่ยปรากฏว่าเขาจะขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็แตกออกไปนะก็เลยกลายเป็นได้ลายใหม่ขึ้นมานะฮะครับ
อืม นอกจากรายละเอียดของลายที่เราต้องมีสมาธิแล้วอะยังมีความคิดสร้างสรรค์ในการลื่นไหลของลวดลายด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ ถ้าสังเกตดูดีๆนะฮะแต่ละคนเนี่ย เขาให้สีสันของผ้าเนี่ยฮะแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม
นะฮะคนนี้เก่งมากเลยฮะ ในช่อหนึ่งเนี่ยมีตั้งหลายสี ฮะแต่คนนี้เนี่ย
ใช่ครับ
ช่อละสี
ครับ
นะฮะอันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมว่า ดอกไม้เนี่ยสามสี่ดอกเนี่ย สีไม่เหมือนกัน
อืม
อันนี้ก็เป็นความชอบของเขาเนี่ยฮะมีการเล่นเหยาะสีอย่างนี้นะฮะ
อืม
อันนี้นี่คือจริงๆแล้วคือเบสิก นะฮะ ช่อหนึ่งก็สีหนึ่งไปเลยนะฮะแต่มีอยู่สองอันเนี้ย
อืม
ที่เขามีเทคนิคเสริมเข้าไปนะฮะ
อืม
ก็สวยมากครับอันนี้เนี่ยเป็นความคิดของชาวบ้านจริงๆ
ครับผม
นะฮะซึ่งผมไม่ได้บอกว่าจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่ความคิดของเขาออกมาอย่างนี้สวยมากเลยครับ
สวยมากจริงๆครับคือนอกจากมีแบบแผนในการปักเพื่อสร้างสมาธิแล้ว
ครับครับ ครับ
ยังมีความคิดสร้างสรรค์ในการลื่นไหลของลวดลายและใส่สีด้วยอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ ครับ ถ้าดูให้ลึกๆนะฮะจะเห็นว่าเนี่ย เขาใส่ตั้งหลายสีในช่อหนึ่งนะฮะอันนี้ก็เหมือนกันฮะ
ครับ
ในส่วนใบใบหนึ่งเนี่ยเขาเล่นหลายสีเลยนะครับ
นี่ถ้าผมเริ่มต้นคงต้องแค่จุดวงกลมดีกว่า
<laughs> ครับแต่ส่วนใหญ่คนที่เขาไม่ค่อยมีแนวคิดในการให้สีเนี่ยจะออกมาประมาณนี้ครับ
อืมก็เรียบง่ายอีกแบบ
ก็คือสีเดียวสีเดียวครับครับ แต่ก็มีอีกอันหนึ่งก็คือว่าบางคนนี่ ไม่มีทักษะเลย
อืม
อ้าวไม่เป็นไรใช้สีเดียว นะฮะใช้สีเดียวเลย นะฮะอันนี้
ก็สวยไปอีกแบบอืมใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ อย่างเงี้ย อันนี้ก็สีเดียวนะฮะ
จริงๆแต่ละอันก็มีเสน่ห์ของตัวเองนะครับ
สีขาวปักขาว ใช่ครับขาวปักขาวเงี้ย
โอ้นี่สวยนี่สวย
คนที่เขาไม่มีทักษะเรื่องสีเนี่ยผมก็จะให้ปักแบบ
อืม
สีเดียวสีเดียว
เน้นลวดลายเป็นหลัก
ใช่ครับใช่ครับ แล้วลายต่างๆเนี่ยมันหลากหลายมากเพราะผมทุกผืนผมวาดในผ้า วันนี้อยากวาดอะไรก็วาดไปนะฉะนั้นเนี่ย จะ จนแบบว่าผมไม่สามารถที่จะตั้งชื่อลายได้เพราะมันไปเรื่อยๆครับ
อาจารย์คิดว่าอาจารย์มีแนวคิดอยากให้คนรุ่นใหม่เนี่ยได้สืบสานศิลปะและภูมิปัญญาในการปักผ้านี้อย่างไรบ้างครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่ผมทำมา 20 กว่าปีนี้นะฮะ มีหลายอายุมากเลยฮะตั้งแต่เด็กๆผมไปสอนชั้นมัธยมเด็กก็สนใจนะฮะแล้วก็ มาถึงชาวบ้านกลุ่มแม่บ้านต่างๆเนี่ยก็มีเยอะที่เขาเข้ามาเรียนรู้นะฮะ จริงๆแล้วผมต้องบอกว่า สอนมาเป็น คงจะเป็นหมื่นคนแล้วฮะเพราะว่าตอนหลังเนี่ย ผมไม่เพียงแต่ว่าสอนชาวบ้านที่ในตัวเมืองเชียงรายเองเนี่ย ก็ไปทั่วประเทศเลยฮะ
ครับผม
อย่างนครสวรรค์เป็นที่แรกที่ผมไปนะเชียงใหม่ ขอนแก่นอุดร ร้อยเอ็ด มหาสารคามกรุงเทพนี่หลายครั้งเลยนะฮะ
ครับผม
ก็ อยากจะเผยแพร่งานของผมเนี่ยให้ คนทั่วไปได้ศึกษาแล้วก็ได้สืบทอดงานของผมไป
อืม
ครับ ก็มีทั้งแบบว่าสอนปักนะแล้วก็สอนวาดลายที่ผมคิดค้นเอามาเองด้วยครับ
ครับ เรียกว่า เป็นองค์ความรู้และภูมิปัญญาที่อยู่คู่กับแผ่นดินไทยเลยก็ว่าได้ครับทำให้ผมได้เห็นคุณค่าของการปักผ้ามากขึ้นนะครับที่สำคัญก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคนิคที่จะทำให้ผ้านั้นคงทนหรือลวดลายที่ปรับเปลี่ยนได้เข้ากับยุคสมัยเรียกว่าเป็นศิลปะที่อยู่คู่กับคนไทยได้ทุกช่วงวัยเลยทีเดียวครับ
ครับ
อาจารย์ครับผมสงสัยจังเลยว่าลวดลายแต่ละลวดลายเนี่ยมันมีที่มาจากที่ไหนครับ
แน่นอนครับโดยเฉพาะลวดลายของการปักผ้านะครับเราได้รับอิทธิพลมาจากนานาอารยประเทศเลยจนก่อเกิดเป็นลวดลายในแบบของเราครับในช่วงแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมและลีโอไปเรียนรู้เรื่องราวของอิทธิพลที่ได้รับกับวิวัฒนาการที่เปลี่ยนแปลงไปของการปักผ้ากันครับ ผมอยากทราบว่าความเป็นมาของงานปักผ้าเนี่ย มีมาได้อย่างไรและเป็นไปอย่างไรจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องเท้าความไปเป็นพันปีเลยนะฮะ
ครับผม
ต้นของเรื่องที่มีการปักผ้าครั้งแรกเนี่ยเกิดจากที่ประเทศจีน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาก็มีตำนานเล่าให้ฟังว่า เพราะผ้าของสามีเนี่ยขาดทีนี้ว่าเขาจะทำยังไงให้ ผ้าที่ขาดเนี่ย มา ใช้ได้เหมือนเดิมก็คิดค้นวิธีการที่จะไปปะชุนหรือว่าปักขึ้นมาให้มันใช้งานได้ต่อไป
ครับ
จุดนี้ละเป็นจุดเริ่มต้นของการ ปักผ้าขึ้นมาในโลกนะฮะซึ่งมีมาหลายพันปีแล้ว ทีนี้ผมพูดได้เต็มปากเลยว่าวิธีการปักของทางเมืองจีนเนี่ย มีเยอะมากเลยครับไม่ทราบว่าจะเป็นกี่ร้อยแบบนะฮะซึ่งเป็น ผมถือว่าเป็นต้นแบบของทั้งโลกเลยนะครับเพราะว่า จริงๆแล้วตามประวัติศาสตร์เนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็นตะวันออกกลางซึ่งเส้นทางสายไหมนะฮะแล้วก็ทางยุโรปก็มาติดต่อค้าขายเขาก็มีเทคนิคอะไรต่างๆเนี่ยที่เอาไปเผยแพร่ในทางยุโรปด้วยนะฮะ ทีนี้มาถึงผ้าที่ผมทำเนี่ย เป็นการปักแบบลูกโซ่
ครับผม
ซึ่ง จริงๆแล้วก็มีมาเป็นพันปีเหมือนกันเท่าที่ผมดูนะไม่ว่าจะเป็นที่เมืองจีนเองหรือแถบ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะอินเดียหรือแม้กระทั่งไปถึงตะวันออกกลางเนี่ย ผมมีลูกค้าคนหนึ่งเป็นคนอิสลามนะฮะเขาก็เอาผ้า
ครับผม
คลุมหัวของผู้ชายมาให้ดูซึ่งเป็นผ้าเก่า ก็เป็นวิธีการปักแบบลูกโซ่เหมือนกัน
ครับผม
นะฮะ พอมาถึงตรงเราเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยผม มีผ้าปักซึ่งทางเชียงใหม่เขาทำเนี่ยเขาปักแบบเขาเรียกปักจีนนะฮะ ตัวปักจีนเนี่ยมันจะมีข้อ ที่ว่าทำให้มีข้อบกพร่องก็คือเวลาโดนเกี่ยวเนี่ย มันจะรันแบบไม่สวยอะฮะทีนี้ผมก็มานั่งคิดว่าเราจะเอาวิธีการปักแบบไหนที่ว่า
ครับ
เวลาโดนเกี่ยวก็ไม่เป็นไรนะฮะก็มาได้วิธีการปักแบบลูกโซ่เนี่ยฮะ
อืม
ซึ่ง เวลาโดนเกี่ยวก็ดีหรืออะไรก็ดีมันก็จะไม่เป็นไรเลยแล้วก็มันจะดูงานละเอียดขึ้นกว่า
โอ้ครับ
งานปักแบบจีนนะฮะก็ ใช้วิธีนี้มาปัก ตลอดเวลาเลยครับเพราะว่า ในเทคนิคการปักของผมเนี่ยซึ่งผมตั้งชื่อว่าผ้าปักมือกองหลวงนะฮะ
ครับผม
ก็จะมีวิธีการปักแบบลูกโซ่อย่างเดียวเพียงแต่ว่าเรามีเทคนิคว่าจะทำยังไง ให้มี ลวดลายให้มีสีสันเนี่ยที่ต่างกันไปก็เกิดความตื้นลึกหนาบางของภาพขึ้นมานะครับ
อืม อ๋อครับ
ทีนี้เราก็เห็นศิลปะ ของทางลำปางซึ่งผมถือว่า เป็น จังหวัดที่รักษาศิลปวัฒนธรรมของล้านนาเนี่ยเพียวเลย มีวัดหลายๆวัดนี่นะฮะซึ่งมีศิลปะที่เป็นล้านนาแท้ๆเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นว่าพระธาตุลำปางหลวงนะฮะ
ครับผม
มีวัดในลำปางในตัวเมืองลำปางอีกหลายวัดเลยฮะที่เป็นวัดเก่าอายุเป็นร้อยๆปีซึ่ง ผมเปรียบเทียบอย่างนี้ว่าเชียงใหม่เนี่ยเขามีความหลากหลายแล้วก็ได้รับอิทธิพลมาจากหลายอย่างเนาะ
อืม
ทั้งทางพม่าก็ดีหรือทางรัตนโกสินทร์ก็ดีมันก็เกิดวิวัฒนาการที่เป็น ไม่ใช่ล้านนาแท้ๆฮะแต่ที่ลำปางเนี่ย เขายังรักษาเพราะมันเป็นวัดที่เก่าแก่โบราณเนี่ยก็มีศิลปะล้านนาแท้ๆเนี่ยค่อนข้างเยอะ นะฮะ
แล้วการออกแบบลายต่างๆที่ให้เข้ากับยุคสมัยเนี่ยท่านอาจารย์มีแนวคิดอย่างไรบ้างครับ
ผมต้องแบ่งอย่างนี้นะว่าการปักผ้าเนี่ย เรามุ่งหมายว่า จะ กลุ่มเป้าหมายของเราเป็นใคร
โอ้ครับ
นะครับผมมันมองว่างานของผมเนี่ยเป็นงานละเอียดนะแล้วก็ ตั้งใจว่าแม้กระทั่งวัตถุดิบก็ต้องเป็นของดีนะงานละเอียดใช้เวลานาน นะฮะถ้าไม่ของไม่ดีจริงเนี่ย มันก็จะเสียเวลาเปล่าๆนะฮะเพราะผ้าผมแต่ละชิ้นเนี่ย1ทอมือ2วัตถุธรรมชาตินะฮะ
ครับ อืม
3ถ้าเป็นไปได้ก็คือย้อมสีธรรมชาติด้วยนะครับ
โอ้ครับ
ทีนี้พอเราว่าจะมาเข้ากับยุคสมัยยังไงเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่า งานละเอียดของเราเนี่ยมันเหมาะสำหรับ กลางๆมากกว่าจะว่าทันสมัยก็ไม่ใช่จะว่าล้าหลังก็ไม่ใช่แต่ว่างานของผมเนี่ยสามารถ adapt ไป
อื
เป็นกระโปรงเป็นเสื้อผ้าหรืออะไรต่างๆก็ได้นะฮะอย่างลูกค้าเนี่ยเอาไปใช้ก็คือ
ม
ทำเป็นเดรสทำเป็นชุดราตรีหรือทำเป็นกระโปรงทำเป็นเสื้ออะไรอย่างเงี้ยก็ได้แต่ผม โดย ปกติแล้วผมจะทำเป็นแบบ2เมตร
ครับผม
ฮะแล้วแต่ว่าลูกค้าจะเอาไปปรับใช้อะไรนะฮะ
อืมเรียกว่าเป็นศิลปะที่ร่วมสมัยจริงๆ
ครับ
ปรับเปลี่ยนให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงได้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับได้ครับ
ต่อไปในช่วงศิลปะบำบัดเนี่ยเราจะยังอยู่กับเรื่องการปักผ้ากันอยู่ไหมครับอาจารย์
แน่นอนครับ เพราะว่าการปักผ้านอกจากให้ความสวยงามแล้วนะครับ ยังช่วยในการพัฒนาคุณภาพชีวิตและจิตใจอีกด้วย เช่นก่อเกิดสมาธิให้มีความคิดสร้างสรรค์ บางคนยังต่อยอดไปเป็นอาชีพได้อีกด้วยครับ
น่าสนใจมากเลยนะครับงั้นเราไปติดตามกันเลยในช่วงศิลปะบำบัดครับ
สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาค่ะตามดำรินโยบายของท่านเลขาธิการวุฒิสภานะคะก็คำนึงถึง ความสำคัญของบุคลากรของสำนักงานนะคะทางด้านกายใจสังคมและปัญญาทั้ง4ด้านนี้ค่ะเราก็ทำยังไงถึงจะได้ บุคลากรของเราจะได้เข้าถึงกิจกรรมต่างๆ
กิจกรรมปักผ้าปันสุขมันเป็นกิจกรรมหนึ่งอยู่ที่สำนักงานจะบอกว่าทำยังไงก็ได้ให้ ข้าราชการเรารู้สึกรีแลกซ์ รู้สึก happy soul สบายสบายมันจะมีมุมที่เราจะทำยังไงให้มันสบายเราก็แล้วแต่ความถนัดเราก็คิดว่าเราจะเป็นชมรมอะไรดีนะก็เป็นชมรมปักผ้าปันสุข
อาจารย์คิดว่าการปักผ้าเนี่ยช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิตหรือบำบัดจิตใจอะไรได้บ้างครับ
ผมสอนมา20กว่าปีนี่นะฮะ มันเป็นบทพิสูจน์อย่างหนึ่งว่า งานปักผ้าของผมเนี่ย ช่วยในด้าน จิตใจได้เยอะมากเลยนะเพราะว่า ถ้าคนไม่ได้ตั้งใจไม่จดจ่อ แล้วก็ไม่มีสมาธิเนี่ยเขาก็จะทำไม่ได้ครับ พอเราปักผ้าไปนี่นะฮะ พอเราใจ ไปอยู่ที่ตรงผ้าเนี่ย จะทำให้มีสมาธิมากขึ้นแล้วก็มันก็เป็นอัตโนมัติก็คือ ช่วยให้เราเนี่ยจิตใจสงบขึ้น
ครับ
นะฮะตัวนี้เนี่ยสำคัญมากก็คือเห็นชัดเลยพอเราปักไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะสมาธิดีขึ้นนะฮะสมาธิดีขึ้นแล้วก็ ทำให้เขาเนี่ย การงานของเขาไม่ว่าเรื่องปักหรือเรื่องการงานเนี่ยก็ดีขึ้นไปด้วยนะฮะผมว่างานของผมช่วยในเรื่องนี้ได้เยอะเลยครับ
มันช่วยลดความฟุ้งซ่านใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็แก้ปัญหาสมาธิสั้นให้เราจดจ่อกับสิ่งที่เราทำได้
ใช่ใช่
จริงๆ apply ได้กับทุกเรื่องในชีวิตเลย
ใช่ใช่
คราวนี้สิ่งที่ผมอยากทราบคือความยากง่ายของลวดลายเนี่ยมีผลต่อการส่งเสริมสมาธิไหมอะไรเงี้ย
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมว่านะโดยลักษณะของผมเนี่ย เวลาผมสอนนี่นะฮะ ทุกผืนเนี่ยผมจะวาด ในผ้าเลยฉะนั้นเนี่ยคนที่ปักเนี่ย ก็ปักตามที่ผมวาด นะฮะไอ้ตัวนี้ก็เลยทำให้เขาไม่ยุ่งยาก และวิธีการให้สีของผมเนี่ยผมจะกำหนดให้เขาเลยว่า เดินเส้นสีนี้นะ ปักทึบสีนี้นะเหยาะใจให้มันลึกลงไปเนี่ยสีนี้ แรกๆก็ไม่รู้นะครับเพราะผมโยนผ้าให้เขาไหมให้เขาเนี่ย5 สี คนที่ไม่มีทักษะเรื่องสีเนี่ยเขาก็จะปักไม่ได้เลย
ครับ
แต่ตอนหลังพอเรามารู้ว่าอ๋อคนเราไม่เท่ากัน คนที่มีทักษะก็จะทำออกมาสวยพอไม่มีทักษะนี่ก็คือใส่แบบสเปะสปะ ก็เลยตั้งสูตรขึ้นมาว่าเดินเส้นสีหนึ่ง ปักทึบสีหนึ่งแล้วก็ปักเหยาะใส่ใจสีหนึ่ง
ครับ
พอกำหนดอย่างนี้ปั๊บทุกคนทำได้เลย
ครับ
เพราะผมบอกว่าใส่ตรงไหนก็ได้ จะเอาสีใส่ตรงไหนก็ได้ ซึ่งพอออกมาแล้วมันเหมือนกับเป็นความคิดของเขาแต่ละคนคิดไม่เหมือนกัน
ครับ
นะฮะ ออกมาแล้วโอ้คนนี้ เป็นแบบนี้อีกคนนี้เป็นแบบนี้ มันได้อารมณ์ที่หลากหลายขึ้นนะฮะแล้วก็สังเกตดูคนปักเนี่ย ก็สนุกไปด้วยนะบางคนนี่มีทักษะเขาก็คิดว่าโอ้อันนี้ต้องอยู่ตรงนี้สีนี้ต้องมากับสีนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะแต่คนที่ไม่มีเขาก็ใส่ไปเรื่อยแต่เอามารวมๆแล้วก็สวย
ครับผม ครับผมแสดงว่าจริงๆแล้วหลักการถ่ายทอดของท่านอาจารย์ก็คือเป็นการเรียนรู้คือเริ่มต้นจากการเรียนแบบก่อนจากแบบที่อาจารย์ไกด์ให้มาใช่ไหมครับ
คือ ผ้าทุกส่วนเนี่ย ทุกผืนเนี่ยนะฮะผมจะวาดในผ้า ฉะนั้นคนปักเนี่ยจะไม่เครียดเพราะว่าเขาไม่ต้องคิดว่า จะปักลายอะไร เพราะว่าเราจะมีลาย ให้เขาเนี่ย ไปปักเลย แล้วก็มีไหมให้เขามีเข็มให้เขาเรียบร้อยเนี่ย เพียงแต่เขาปักตามลายของผมแค่นั้นเอง สีก็ให้ไปแล้วนะครับ
ก็ทุกคนจะเห็นเป้าหมายในการทำก็ทำตามเป้าหมายที่วางไว้แต่สิ่งที่ผมได้ยินจากอาจารย์มาเรื่องหนึ่งก็คืออาจารย์มีการส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ด้วยหลังจากที่เขาปักเป็นตามลายแล้วอาจารย์ให้เขาใส่สีสันลวดลายด้วยตัวเองหลังจากนั้น
ถูกครับ ถูกครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ไอ้ตัวนี้เนี่ยผม มีความรู้สึกว่าเขามีความคิดของเขาเอง แล้วก็บางคนนี่ก็เก่งมาก
ครับผม
บางคนเขาก็บอกว่าเนี่ยคราวเนี้ยหนูปักผืนนี้นะหนูลองทำอย่างนี้ ออกมาก็สวย ตอนแรกเนี่ยผม คิดเอาเองว่าฉันจะต้องได้ผ้าผืนนี้สีอย่างนี้อย่างนี้ แต่ออกมาแล้วไม่ใช่ ตอนแรกผมก็ว่าให้เขาเนาะ แต่มานั่งคิดตอนหลังเนี่ยปรากฏว่า อ้าวออกมาแล้วเป็นอย่างนี้เนี่ย มีลูกค้าชอบ
ครับผม
ตอนหลังก็เลยฟรีเลย ใครอยากใส่อะไรตรงไหนสีอะไรเนี่ย ก็ทำให้เขาสนุก
ครับผม
ไม่มีการบังคับแล้วนะ ก็ทำให้เขามีความสุขในการทำงาน มันก็จะออกมาอารมณ์หลากหลายครับ
โอ้ดีจังเลยครับเรียกว่าศิลปะบำบัดของท่านอาจารย์เรื่องของการปักผ้าเนี่ยนอกจากพัฒนาวิชาชีพความสามารถแล้วยังส่งเสริมคุณภาพชีวิตในเรื่องของสมาธิสติปัญญารวมถึงความคิดสร้างสรรค์อีกด้วย
ใช่ใช่
และอาจารย์คิดว่าการที่จะให้ ประชาชนในปัจจุบันเนี่ย เข้ามาทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยประเทศเราหรือองค์กรควรส่งเสริมอะไรบ้างครับ
จริงๆแล้วงานของผมนี่นะฮะ มันจะช่วยเรื่องสมาธิ นะฮะแล้วก็ ความตั้งใจความมุ่งมั่นเนี่ย ซึ่งมันเป็นผลพลอยได้จากการปักเนี่ย เยอะมากเลยครับ เพราะว่าทำมา 20 ปีได้เห็นจริงๆนะฮะแล้วก็ถ้าคนที่ตั้งใจทำเนี่ยเขาก็จะ มีความตั้งใจมีสมาธิแล้วก็ อารมณ์ดีขึ้นนะฮะ แล้วไอ้ที่ผลพลอยได้อีกอันก็คือมีรายได้ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยพอปักนานๆเข้าเนี่ยเขาจะได้เงินทุกเดือนนะครับ ก็เป็นการส่งเสริมอย่างหนึ่งครับ
แล้วเขาก็จะหาตัวเองเจอจากความคิดสร้างสรรค์ที่อาจารย์มอบให้เขาคิดออกแบบเอง
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ดีจังเลยครับเรียกว่าศิลปะบำบัดของท่านอาจารย์เรื่องของการปักผ้าเนี่ยนอกจากพัฒนาวิชาชีพความสามารถแล้วยังส่งเสริมคุณภาพชีวิตในเรื่องของสมาธิสติปัญญารวมถึงความคิดสร้างสรรค์อีกด้วย
ใช่ใช่
และอาจารย์คิดว่าการที่จะให้ ประชาชนในปัจจุบันเนี่ย เข้ามาทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยประเทศเราหรือองค์กรควรส่งเสริมอะไรบ้างครับ
จริงๆแล้วงานของผมนี่นะฮะ มันจะช่วยเรื่องสมาธิ นะฮะแล้วก็ ความตั้งใจความมุ่งมั่นเนี่ยซึ่งมันเป็นผลพลอยได้จากการปักเนี่ย เยอะมากเลยครับเพราะว่าทำมา 20 ปีได้เห็นจริงๆนะฮะแล้วก็ถ้าคนที่ตั้งใจทำเนี่ยเขาก็จะ มีความตั้งใจมีสมาธิแล้วก็ อารมณ์ดีขึ้นนะฮะ แล้วไอ้ที่ผลพลอยได้อีกอันก็คือมีรายได้ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยพอปักนานๆเข้าเนี่ยเขาจะได้เงินทุกเดือนนะครับก็เป็นการส่งเสริมอย่างหนึ่งครับ
แล้วเขาก็จะหาตัวเองเจอจากความคิดสร้างสรรค์ที่อาจารย์มอบให้เขาคิดออกแบบเองนะครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ใช่ใช่
การปักผ้าใน1ได้สมาธิ2 relax ก็3ก็คือว่าอาจจะลืมมีเรื่องเครียดๆทำอะไรไปก็จะลืม
คือปักผ้าอยู่แล้ว แล้วก็อันนี้นะคะก็จะไปใช้ในเรื่องของการทำงานด้วยค่ะ เหมือนเวลาที่เราเครียดๆหรือว่าเราไม่มีสมาธินะคะ ก็จะหยิบขึ้นมาทำนิดนึงวันละนิดวันละหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะ เหมือนการดึงตัวเองกลับมายังจุดที่มันควร จะอยู่การมีสมาธินะคะ
คนเราจะทำงานให้ดีเนี่ยเราจะบอกให้เขาทำงานให้ดีจริงๆเนี่ย มันเริ่มจากการมีสติสมาธิในส่วนตัวก่อนนะคะเพราะฉะนั้นกิจกรรมวันนี้จะแสดงให้เห็นเลยว่าทุกคนเนี่ยจะได้อยู่กับตัวเองจะได้มีสมาธิในการที่เหมือน concentrate งานนะคะแล้วก็มันก็จะนำพาให้เราถ้าเรามีสมาธิแล้วเนี่ยก็คงไม่ต้องบรรยายว่าทุกคนก็จะ ได้คิดงานได้ create ได้สร้างสรรค์งานต่อๆไปอะค่ะ
วันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องราวการปักผ้ากันอย่างจุใจกันเลยทีเดียวครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของรายการลักไทยครับที่เราพยายามนำเสนอคุณค่าของความเป็นไทยผ่านมุมมองทางประวัติศาสตร์ศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญาเพื่อเราทุกคนได้เห็นความสำคัญของชนชาติไทยครับ
สำหรับวันนี้ผมอาจารย์กันและรายการลักษณ์ไทยคงต้องลากันไปก่อนแล้วครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ